Amicia!
อามิเซียอามิเซีย
Amicia, you won't believe it!
จะต้องไม่เชื่อแน่รอดดิก
Roderick beat Arthur at the sling.
ชนะแข่งเชิดยิงหินกับอาเธอร์
That's not true. He was in front of the line.
นั่นไม่ จริงเขาอยู่ล้ำเส้น
You're just rubbish.
ฮ่าเจ้ามันขยะ
Oh, you two are arguing again.
พวกเจ้าทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
Ugh. Don't play by the rules.
เจ้าไม่เล่นตามกฎเจ้าจะบอกข้าเรื่องกฎ
You're gonna tell me
Hugo!
about rules?
ฮิวโก้
I keep telling him.
พวกเจ้าเห็นฮิวโก้ไหม
Hugo!
เอาหรือไงครับ
Hugo!
หายไปแล้ว
Hugo! Hugo! Oh no.
โอ้ไม่
He's
เขา
gone.
ไปแล้ว นี่ไง คิดเอาไว้แต่ใน part ที่แล้วแล้วนะครับว่าถ้าน้องหายดีเนี่ยน้องต้องหายตัวไปแน่นอน และมันก็จริงครับ ฮิวโก้
Hugo!
ตอบด้วยฮิวโก้
Answer! Hugo!
อ้าว
Ah!
ร่วง เดินหน้ากันต่อครับ
Oh,
โอ้ หัวข้า
my head. Gently now, don't
ค่อยๆ ค่อยๆ
stop.
อย่าหยุด
Go on.
ต้องไปต่อ ฮิวโก้
Hugo! Where
เขา
can he have gone?
จะไปไหนนะ
Think, Amicia,
คิดอมิเซียคิด
think.
แล้วก็ ออกข้างหน้าครับ
Is that
นี่มันหมู่บ้านตรงนี้
a village? Here? Hey,
เฮ้ย
wait!
เดี๋ยว
Did anyone see a child come through here?
มีใครเห็นเด็กผ่าน มาแถวนี้ไหมได้โปรด
Please!
Oh, Amicia!
โอ้อามิเซีย
Are you feeling better?
เจ้าดีขึ้นแล้วเหรอ
How is the little one?
เจ้าหนูเป็นไงบ้าง
Clavi?
เคลวี่
Is
นั่น เจ้าเหรอ
that you? Have you seen Hugo?
เห็นฮิวโก้ไหม
Did you shout at him again?
เจ้าตะคอกใส่เขาอีกแล้วเหรอ
No, absolutely not.
ไม่ แน่นอน
Times are hard enough already without you two arguing.
เวลานี้ก็ลำบากพอแล้ว โดยที่พวกเจ้าไม่ต้องทะเลาะกัน
But we weren't arguing anymore.
แต่เราไม่ได้ ทะเลาะกันอีกแล้วนะ อามิเซีย
Amicia, a child never runs away without a reason.
เด็กไม่มี ทางหนีไปโดยไร้เหตุผล
Open the door.
เปิด ประตูข้าจะไปตามหาเขา
I'm going to find him.
All right, but be careful.
ก็ได้แต่จงระวัง
An ill wind is on its way, Amicia.
ลมแห่งโรคร้ายกำลังมาทางเจ้าอามิเซีย เดี๋ยวนะ ทำไมหมู่บ้านมันติดกับปราสาทเราขนาดนี้ เนี่ย
What is that? What is going on?
นี่มัน อะไรกันเกิดอะไรขึ้น
Amicia,
อามิเซีย
I've been waiting for you.
ข้ารอเจ้าอยู่
Come with me.
มากับข้าสิ โรเรนเทีย ส
Is that really you?
นั่นท่านจริงๆเหรอ
Where is Hugo?
ฮิวโก้อยู่ไหน
He's gone.
เขาหายไป
I knew this would happen.
ข้ารู้มันต้อง เกิดขึ้น
I did take care of him.
ข้าต้องดูแลเขา
Then why did he leave?
แล้วทำไมเขา ถึงหนีไป
I don't know.
ข้าไม่รู้ข้า
I did everything I could to protect him.
ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเขา
Even horrible things.
แม้แต่เรื่องที่น่ากลัว
It is easy to spill blood,
มันง่ายที่จะ หลั่งเลือดแต่ ความรัก
but to love, to protect.
ต้อง ปกป้อง
I'm going to find him.
ข้าจะไปตามหาเขา
Then go
งั้นไป
and pray there is still time.
และภาวนาให้ทันเวลา
Mummy, I hear a noise outside.
น้องเราอยู่ข้างในเดี๋ยวนะ
Go. That's him.
แล้วโรเลนเทียสโดนระเบิดตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋ออันนี้มันคือความฝันใช่ไหม ได้ครับ งั้นก็มาลุยกันเลย นี่ไงแม่เราก็อยู่
Mother?
ท่านแม่
Amicia, come here.
อามิเซียมานี่สิ
Yes, Mother.
ได้ท่านแม่
Your brother's here.
น้องเจ้าอยู่นี่เขาเป็น
How is he?
If he's back, it's because he's not very well.
ไงบ้าง ถ้าเขากลับมานั่นก็เพราะเขารู้สึกไม่ค่อย ดี
But I did everything.
แต่ข้าทำทุกอย่างแล้ว นะ
You hid the truth from him.
เจ้าปิดบังความจริงเขา
But
แต่
His emotions, Amicia.
ความรู้สึกของเขาอามิเซี ย
I warned you.
แม่ขอเตือนเจ้า
let me see him.
ข้าขอเจอน้อง
He doesn't want to see you.
เขาไม่อยากเจอ เจ้า
Who are you talking to, Mummy?
แม่กำลังคุยกับ ใคร
I have to see him.
ข้าต้องเจอเขา
He doesn't need you anymore.
เขาไม่ต้องการเจ้าอีกแล้ว
That's a lie.
โกหก
Go on, then.
งั้นเชิญเลย
See for yourself.
ไปดูด้วยตาตัวเอง ได้ครับ
Hugo, are you all right?
ฮิวโก้เจ้าเป็นอะไรไหม
No.
ไม่
What's the matter?
เป็นอะไร เจ้าหนีมาทำไม
Why did you leave?
Why didn't you tell me Mummy was alive?
ทำไมพี่ไม่บอกว่าแม่ยังไม่ตาย
It was for your own good, Hugo.
มันดีต่อเจ้าฮิวโก้
That's not true.
นั่นไม่จริง
You didn't want me to know.
พี่ไม่อยากให้ข้ารู้
Don't say that!
อย่าพูดแบบนั้น
You're jealous.
พี่อิจฉาอิจฉา
Jealous.
ไปพ้น
Let go of me!
Hugo, no!
แล้วยังไงต่อ ขนาดในความฝันผมยังโคตรลุ้นเลยตอนนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับมันน่าจะโหลดอะไรบางอย่าง แต่ดนตรีเนี่ยมันยังระทึกอยู่
Hugo.
ฮิวโก้
Where are you?
เจ้าอยู่ไหน เหมือนได้ยินเสียงน้องด้วยแบบ เหมือนจะมีคนมาจับตัวนะครับ เนี่ย
It's him.
I want to go home.
อ๋อมีทหารอยู่
Hugo.
Let me go.
น้องโดนจับขังครับ
He's there. Thank you.
Stop shouting!
สักครู่ฮิวโก้
Where's your sister, eh?
มีสองได้ครับรู้เรื่อง
I don't know.
Yeah, she would make a nice little bonus on top.
พวกแกจะทำอะไรน้อง
Laugh while you can.
มันนี่เลยหัวแตกไปซะ
What are you doing?
นี่คนหนึ่ง เรียบร้อยครับ
I'm here.
เคลียร์
Everything's all right, Hugo. It's over.
ฮิวโก้พี่มาแล้ว ออกมาจากกรงเร็ว
Hey, are you all right?
เฮ้ยเจ้า เป็นอะไรไหม
They didn't hurt you, did they?
พวกนั้นไม่ได้ทำร้ายเจ้าใช่ไหม
No.
ไม่
Why did you go off like that?
แล้วทำไมเจ้าถึงโดนจับ
I heard Mummy. She was calling me.
ข้าได้ยินเสียง แม่แม่กำลังเรียก ข้า
It must have been a nightmare, that's all.
มันคงเป็น ฝันร้ายก็แค่ นั้น
I really thought it was her.
นั่นใช่แม่แน่
She was in pain and...
แม่กำลัง เจ็บและ
She can't feel pain where she is now.
แม่ไม่ รู้สึกเจ็บในที่ที่แม่อยู่
We talked about this.
เราเคยคุยกันแล้วนี่แต่
But...
She's gone, Hugo.
แม่ตายแล้วฮิวโก้เจ้า
You have to accept it.
ต้องยอมรับ กลับกันเถอะ
Let's go back.
All right.
ก็ได้
We must get back to the castle.
นี่ครับดอกไม้ใน chapter นี้
It's a daffodil.
ดอกเดฟโฟดิล
Do you want it?
พี่อยากได้ไหม
Of course.
แน่นอน
You're not
พี่จะไม่ข้าม
too cross,
ไปใช่ไหม
are you?
I was scared, Hugo.
พี่กลัวฮิวโก้
Me too.
Well,
ข้าด้วย
it's over now.
แต่มันจบแล้ว
Lady Daffodil will watch over us.
เลดี้เดฟโฟดิลจะคอยมองเรา
Yes.
ใช่ คือไอ้ดอกเดฟโฟดิลเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังนะครับสรรพคุณทางยาก็คือเป็นยาระบายแล้วก็ลดอาการกล้ามเนื้อกระตุกนะครับแต่ถ้ากินมากๆเนี่ยอาจจะตายได้เอ้าเสียงแม่ครับ
Amicia, it's Mummy!
What?
It's coming from over there!
มันมาจากตรงนั้น
We have to go!
เราต้องไป
No, you're not going!
ไม่ อย่าไปนะ
But why?
ทำไม ปล่อยข้านะ
Let go of me!
ฮิวโก้
Hugo!
I'm coming, Mummy!
เอาแล้วไง
Come back!
น้องได้ยินเสียงแม่ครับ แล้วเราจะมีความหวังไหมเนี่ยอุตส่าห์เหน็บดอกไม้มา แล้ว
Mummy, where are you?
No, Hugo!
ฮิวโก้อย่าไป
There, she's in there!
แต่เอาจริงนะใจผมก็อยากไปดูนะครับเอานี่มันบ้านเรา
Stop! It's not her!
เฮ้อลงล่าง
Ah, no!
ฮิวโก้
No!
นี่มันรังหนู
I need you!
I'm coming! Where are you?
It's not Mommy, Hugo!
เอาแล้วโอ้โหเราติด
Mummy, I can't see you!
ไอ้บ้าไอ้ซากศพเต็มไปหมด
Shut up! Let go of me!
หุบปากอย่ายุ่งกับข้าดูมือดิโคตรน่ากลัว
I did it for him,
ข้าทำเพื่อ เขา
and I'll kill you again if I have to!
ข้าจะฆ่าผู้เจ้าอีกที่ต้อง ทำ
I'll kill all of you!
ข้าจะฆ่าผู้เจ้าทุกคน
No, not now.
ข้างหน้าหนูนี่คือยังไง
Hugo!
เราต้องไปใช่ไหม เจ้ามาทำอะไรที่นี่ นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเด็ก
Not Nicholas! Don't touch him! No!
พี่สาวเจ้าอยู่ไหน
Oh,
โอ้ ข้าได้ยินเสียงใครบางคน
there's someone.
ไม่มีใครที่นี่หรอก ไปกันเถอะ ไปหาแม่ของเจ้ากัน
Hugo! Hugo, no! No! They're going to!
โอ้โห เป็นฝันร้ายที่โคตรน่ากลัวเลยครับโดยเฉพาะตอนท้าย คือถ้าของจริงเนี่ยผมต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะที่ไม่ใช่ความฝันเนี่ย ขนลุกแน่นอนก็ chapter นี้นะฮะเป็น chapter ฝันร้ายของอามิเซียนะมันก็เลยจะสั้นหน่อยนะครับเอาไงก็เดี๋ยวมารอรุ้นกันใน part ต่อไปครับว่าในโลกจริงเนี่ยอามิเซียจะเจอน้องไหม แล้วพบกันสวัสดีครับ bye ครับ